ตอนนั้นก็มีการมาชวนให้ปลูกหน่อไม้ฝรั่ง พี่ก็คิดจะทำเป็นอาชีพเสริมนะกรีดยางด้วย แล้วก็ทำหน่อไม้ฝรั่งไปด้วย พี่ก็ปลูกกับเขาไร่กว่า พีคสุดตอนนั้นนะวันละ หกพัน บาท ห้าพัน บาท คิดจะทำเป็นรายได้เสริมผลสุดท้ายได้เยอะกว่ายางพารา ก็เลยเพิ่มขยายแปลงเพิ่มขึ้นนะคะ ช่วงนั้นไม่มีเงินนะ คือยืมใครก็ไม่ได้ ทุกคนก็เดือดร้อนหมดถูกไหม เรามีสมบัติคือรถ ตัดสินใจเอารถเข้าไฟแนนซ์นะ ใจกล้ามากเลยทำให้เรา active อะค่ะ <laughs> คือเราต้อง active ตัวเองว่าเราต้องบำรุงให้ได้ ปรุงดินให้ได้ทำให้ได้หน่อเอเยอะๆเพราะหน่อเอโลละร้อยยี่ใช่ไหมคะช่วงนั้น อย่างน้อยอะวัน สามพัน สิบ วันเท่าไหร่ สามสิบ วันเท่าไหร่ หลุดหนี้แน่นอน เราก็ตาตัดสินใจจ้างไถจ้างอะไรเลยเนาะทำเลย ตอนนี้เมื่อก่อนเป็นสวนยางเหมือนกันนะ ล้มเลย คือพูดง่ายๆนะ หน่อไม้ฝรั่งขายได้ทุกชิ้นส่วน ไม่ว่าเมล็ดขีดละ สี่ร้อย บาท โลละ สี่พัน ส่งออกต่างประเทศ อาทิตย์ละ ห้าร้อย โล แต่ว่าถ้าของตลาดในไทยก็เป็นเกรดรวม รวมโลละ หกสิบ ค่ะ อาศัยคนงานสักคนสองคนนี้รอดค่ะ แล้วขายหน่อได้วันละ สองสามพัน บางเดือนนี้ทะลุถึง แปดหมื่น เป็นแสนก็มีค่ะ อยากขอบคุณหน่อไม้ฝรั่งนะคะ ทุกวันนี้ทำให้พี่มนต์ได้ปลดล็อกชีวิตค่ะ หลุดหนี้หลุดสิน ลูกเรียนจบปริญญาตรีเกียรตินิยมนะคะ ขอบคุณค่ะ
แนะนำตัวหน่อยครับ
สวัสดีค่ะ ชื่อพี่มน ไร่ไพลินหน่อไม้ส่งออกนะคะ อาอยู่บ้านท่าลาด อำเภอกระนวน จังหวัดขอนแก่นนะคะ
จุดเริ่มต้นของการมาปลูกหน่อไม้ฝรั่งครับ
เมื่อก่อนพี่ทำงานทางวงการแพทย์นะคะ แฟนก็เขาโทรตามให้กลับมาบ้าน มาดูแลสวนดูแลไร่นะคะ มาถึงพี่ก็ได้กรีดยาง ตอนนั้นก็มีการมาชวนให้ปลูกหน่อไม้ฝรั่งเขาเข้ามาชวนบอกว่าพี่ลองปลูกกับผมสักนิดไหมเขามาชวนแบบนี้ พี่ก็คิดจะทำเป็นอาชีพเสริมนะกรีดยางด้วย แล้วก็ทำหน่อไม้ฝรั่งไปด้วย พี่ก็ปลูกกับเขาไร่กว่า ซึ่งไม่ใช่พื้นที่ตรงนี้นะ เป็นพื้นที่หลังบ้าน คิดอยู่ <laughs> นานเหมือนกันสักประมาณหนึ่งเดือนเนาะ ช่วงนั้นไม่มีเงินนะ คือยืมใครก็ไม่ได้ ทุกคนก็เดือดร้อนหมดถูกไหม เรามีสมบัติคือรถ ตัดสินใจเอารถเข้าไฟแนนซ์นะ ใจกล้ามากเลย ฉันต้องทำไม่ได้ เพราะไม่นั้นฉันก็จะผ่อนรถไม่ได้ ทำให้เรา active อะค่ะ <laughs> คือคือเราต้อง active ตัวเองว่าเราต้องบำรุงให้ได้ ปรุงดินให้ได้ทำให้ได้หน่อเอเยอะๆเพราะหน่อเอโลละร้อยยี่ใช่ไหมคะช่วงนั้น เราก็กล้าตัดสินใจว่าเออเราต้องทำให้ดี อย่างน้อยวัน สามพัน สิบ วันเท่าไหร่ สามสิบ วันเท่าไหร่ หลุดหนี้แน่นอน เราก็ตาตัดสินใจจ้างไถจ้างอะไรเลยเนาะทำเลย ตอนนี้เมื่อก่อนเป็นสวนยางเหมือนกันนะ ล้มเลย พีคสุดตอนนั้นนะวันละ หกพัน บาท ห้าพัน บาท หลุดหนี้หลุดสินก็หน่อไม้ฝรั่งนี่แหละก็เลยแบบว่าขยายต่อสุดท้ายเนี่ยเงินรายวันจากหน่อไม้ฝรั่งเนี่ย คิดจะทำเป็นรายได้เสริมผลสุดท้ายได้เยอะกว่ายางพาราก็เลยเพิ่มขยายแปลงเพิ่มขึ้นนะคะทีนี้ มันมีปัญหานิดนึงในเมื่อเราเลือกที่ไม่เหมาะสมเราจะมีปัญหาช่วงฤดูทำนาฤดูฝนพี่ก็เลยย้ายที่นะคะมาเป็นหนึ่ง สอง สาม สามล็อกนี้แล้วทำสลับพัก อย่างเช่นแปลงนี้พักแปลงนี้ก็ได้เลี้ยง แต่ว่าตรงนี้ก็ไม่ได้ทำแล้วเราเราเอาเฉพาะที่ว่าเราทำไหวเนาะ คือพูดง่ายๆนะหน่อไม้ฝรั่งขายได้ทุกชิ้นส่วน ไม่ว่าเมล็ดขีดละสี่ร้อยบาทโลละ สี่พัน อ่าต้นต้นห้าบาท พี่เคยรับเพาะให้ทีละ ห้าหมื่น ต้น ห้าหมื่น ต้นน้องคิดดูอาศัยคนงานสักคนสองคนนี้รอดค่ะแล้วขายหน่อได้วันละ สองสามพัน มันเปลี่ยนชีวิตคนได้นะถ้าถ้าขยันนะ
รูปแบบการขายในสวนของเราเราขายแบบไหนบ้างครับ
ตลาดของพี่นะคะพี่ทำผักเป็นสองแบบคือส่งออกต่างประเทศอาทิตย์ละห้าร้อยโลเราจะตกลงกันแล้วว่า ผักต่างประเทศให้ไป เกรด A เกรด B เกรด C แล้วก็บริโภค ในประเทศอาทิตย์ละร้อยกว่าโลค่ะแต่ว่าถ้าของตลาดในไทยก็เป็นเกรดรวมรวมโลละหกสิบค่ะ ใหญ่เล็กไม่ว่าอยู่ในมัดนั้นหมดเลยหกสิบบาท คือหนึ่งอาทิตย์เนี่ยพี่จะสไลด์ให้แม่ค้ามารับสมมติว่าวันนี้แม่ค้าอำเภอท่าคันโทเอาเข้าวันจันทร์สมมตินะคะวันอังคารก็แม่ค้าอำเภอน้ำพองวันพุธก็แม่ค้าอำเภอกระนวนสไลด์กันแบบนี้ค่ะ ทำรูปแบบนี้ไม่พอขายค่ะ รายได้เป็นเดือนนี้ประมาณ สามหมื่นห้า สี่หมื่นห้า ถึงห้าหมื่นอยู่ที่ดินฟ้าอากาศอีกนั่นแหละค่ะ บางเดือนนี้ฝนตกฝนแช่มันก็อุ้มน้ำไม่ค่อยออกหน่อเยอะ แต่ถ้าเดือนไหนที่ฝนไม่ลงอากาศดีใส่ปุ๋ยดีบำรุงดินทะลุถึง แปดหมื่น เป็นแสนก็มีค่ะ
ข้อดีของการปลูกหน่อไม้ฝรั่งสร้างรายได้ครับ
อ่าหนึ่งได้เงินทุกมื้อค่ะ สองปลูกครั้งเดียวเก็บได้เจ็ดปีเป็นงานที่สามารถอยู่กับบ้านได้เก็บผักเสร็จตัดผักเสร็จส่งบัญชีเสร็จเราก็ไปเที่ยวไหนก็ได้ออกจากบ้านได้ไม่เหมือนการทำงานประจำนะคะต้องเข้าเวรอันนี้สำหรับมนนะปลื้มปิติอยู่ในใจนะเมื่อก่อนกรีดยางน้องจะขอค่าขนมแต่ละวันนี้ต้องไปยืมเงินคนอื่นมาก่อนนะส่งให้น้องอะ่ะถามว่าทุกวันนี้พี่มีความสุขไหม อยากจะถึงเวลา สิบหกนาฬิกาเร็วๆเพราะว่าเงินออกทุกวันอยากขอบคุณหน่อไม้ฝรั่งนะคะทุกวันนี้ทำให้พี่มนได้ปลดล็อกชีวิตค่ะ หลุดหนี้หลุดสิน ลูกเรียนจบปริญญาตรีเกียรตินิยมนะคะ ขอบคุณค่ะ
อยากฝากอะไรคนที่อยากปลูกหน่อไม้ฝรั่งสร้างรายได้ครับ
อยากฝากคนที่ ปลูกพืชอยากให้หันมาลองเปลี่ยนใจเปลี่ยนแนวคิดสักคนละหนึ่งไร่ใครอยากได้เงินทุกวันมาทดลองปลูกหน่อไม้ฝรั่งดูนะคะไม่มีเพดานค่ะใครอยากได้เงินทุกวันโทรมาปรึกษาได้ค่ะยินดีแนะนำยินดีแบ่งปันนะคะ
ช่องทางการติดต่อครับ
ลูกไร่หรือว่าเกษตรกรท่านใดอยาก ปรึกษาใช้คำว่าปรึกษาติดต่อได้ที่เบอร์ ศูนย์ หก หนึ่ง สอง หนึ่ง สี่ ห้า เจ็ด สอง สี่ เบอร์นี้เป็นเบอร์ add ไลน์มาได้เลยค่ะแล้วก็ ทาง เฟซบุ๊ก ไร่ไพลินหน่อไม้ส่งออกไข่มุกอมรดาค่ะชมแปลงได้นะคะชมสวนได้หมู่บ้านท่าลาดคำตนาอำเภอกระนวนจังหวัดขอนแก่นค่ะ